กว่า ห้าร้อย ปีก่อนชุมชนเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครอยู่ที่ไหนบ้าง ชุมชนเก่าแก่หมู่บ้านแรกเริ่มที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงเทพมหานครมีเมื่อราวเรือนปี สองพัน ชุมชนเหล่านั้นมีชื่ออยู่ในโคลงกำสวนสมุทรที่เข้าใจผิดว่าเป็นกำสวนศรีปราชญ์วรรณคดีเก่าแก่ยุคนั้น ระหว่างปี สองพันสามสิบเอ็ด ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง มีเจ้านายพระองค์หนึ่งเสด็จทางเรือจากพระนครศรีอยุธยาลงไปตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านบริเวณกรุงเทพมหานครไปออกทะเลอ่าวไทยแล้วมีพระราชนิพนธ์โคลงด้านพรรณนาอย่าง นิราศเรียกกันว่ากำสวนสมุทรพาดพิงชื่อบ้านนามเมืองสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านไปไว้ด้วย มีชื่อชุมชนเก่าแก่หมู่บ้านแรกเริ่มเก่าแก่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกบางหมายถึงทางน้ำเล็กๆที่ไหลเชื่อมกับทางน้ำใหญ่กว่า แล้วเรียกชุมชนตั้งอยู่ตรงปากทางน้ำที่เชื่อมกันว่าบาง มีรายชื่อต่อไปนี้ บางเขนชื่อนี้ไม่ใช่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครปัจจุบันหากเป็นบางเขนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งซ้ายเหนือสะพานพระรามหกแต่ใต้วัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีบริเวณนี้มีคลองแยกไปทางตะวันออกเรียกคลองบางเขน บางกรูดอยู่ใต้บางเขนลงมาแต่หาร่องรอยไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนรู้แต่ว่าน่าจะมีต้นมะกรูดขึ้นเป็นป่า บางพลูอยู่ทางฝั่งขวาแม่น้ำใต้บางกรูดถัดลงมาทางใต้สะพานพระรามหกและใต้บางพลัดมีวัดบางพลูเป็นร่องรอยอยู่ย่านนี้เห็นจะปลูกพลูไว้กินกับหมากเต็มไปหมด ชอมังรายอยู่ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำทางใต้สะพานสังฮีลงมาชื่อนี้เรียกกันภายหลังต่อมาว่าสมอรายมีวัดสมอรายตั้งอยู่ปัจจุบันคือวัดราชาธิวาสคำเดิมว่าฉอมังรายจะเป็นคำมอญหรือคำเขมรยังไม่รู้แต่กวีพรรณนาว่าย่านนี้เป็นหลักแหล่งของชาวประมงแม่น้ำใช้อวนหาปลาในแม่น้ำ บางระมาดปัจจุบันอยู่ในคลองบางกอกน้อยแต่ยุคนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าที่ไหลคดเป็นรูปโค้งเกือกม้าชื่อระมาดเป็นคำเขมรแปลว่าแรดคงจะมีแรดชุกชุมอยู่แถบนั้นหรือจะหมายถึงอย่างอื่นก็ไม่รู้ย่านนี้เป็นเรือกสวนมีกล้วยอ้อยและผักต่างๆมีชาวสวนตั้งหลักแหล่งเรียงรายรวมทั้งมีตลาดด้วย บางฉอนางปัจจุบันเรียกเพี้ยนเป็นบางเชือกหนังอยู่ในคลองบางกอกน้อยยังมีคลองบางเชือกหนังอยู่ฝั่งขวาใต้คลองบางระมาดชื่อฉอนางเป็นคำเขมรแปลว่าหม้อน่าเชื่อว่าชุมชนนี้มีอาชีพปั้นหม้อขายถ้าแปลความหมายต้องเรียกบางปั้นหม้อหรือบางหม้อย่านนี้เป็นเรือกสวนหนาแน่นเพราะกวีพรรณนามาก่อนนะว่าสองฝั่งแม่น้ำเต็มไปด้วยสวนผลไม้มีมะม่วงขนุนมะปรางและอื่นๆสวนถัดๆไปยังมีหมากมะพร้าวเต็มไปหมดพวกแม่ค้าชาวบ้านที่กวีระบุว่าเป็นพวกลาวต่างทำขนมแล้วเอาผลหมากผลไม้มาขายแสดงว่าสมัยนั้นเป็นชุมชนใหม่แล้ว บางจากอยู่ฝั่งขวาใต้บางเชือกหนัง บางนางนองเมื่อกวีล่องเรือตามแม่น้ำเดิม ถึงคลองบางกอกใหญ่ได้เลี้ยวขวาเข้าคลองด่าน ตรงวัดปากน้ำภาษีเจริญ มุ่งไปทางบางขุนเทียนผ่านตำบลบ้านแห่งหนึ่งคือบางนางนองปัจจุบันมีวัดนางนองตั้งอยู่ริมคลอง บรรยากาศของสองฝั่งคลองด่านย่านบางนางนองยังเป็นเรือกสวนหนาแน่นโดยเฉพาะสวนหมาก